สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้มาพบกับแมวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ลุงมี่ตัดหญ้าอยู่ค่ะ วันนี้แม่ไปร้านไทยมานะคะ ไปซื้อผักมา แล้วก็ได้นี่มาค่ะ เต้นเต้น ไปได้เรียนมานะคะ ทีนี้เขาขาย240 บาทนะคะ เอา3 บาท 70คูณเข้าไปค่ะ เป็นหมอนทองนะคะ เดี๋ยวจะให้เละข้างในค่ะ ปีนี้แพงมาหมาเลยนะคะ และก็คิดว่าคงจะซื้อแค่นี้ค่ะครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวรอเดือนหน้ากลับไทยจะไปกินที่ไทยค่ะ มากินเรียนกันนะคะ กินเรียนแล้วเดี๋ยวก็จะมาล้างกันต่อค่ะวันนี้ เท้าฝ่ามือพอดีนะคะ อ้าวน่ากินมากเลยค่ะ บิวดูเอตาบีบี ลุงมี่ไม่กินเรียนนะคะ มันไม่มิ่นนะคะนี่เพราะว่ามันไม่ได้สุกจัดคือเรียนที่เขาส่งมาเมืองนอกเขาจะตัดเรียนสุกแค่ 75% หรือ 80% นะคะ มันจะไม่กลิ่นเหมือนที่บ้านเราค่ะลุงมี่แกไม่ชอบกลิ่นนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นหมอนทองนะคะ ข้างในเล็ดมันจะหลีบแบบนี้ค่ะ เล็ดมันนิดเดียวนะคะ ชื่นใจ ชื่นใจเหมือนได้ไปยืนบนสันเขื่อนเลยค่ะ อร่อย แพงก็กินนะคะ เพราะมันไม่มีให้กินค่ะ Idag inte äta mat, bara äta durian. Efter den dricka vatten, det för att känna varm i magen. ลุงมี่เอารถตัดหญ้าไปเก็บนะคะ เนียนไหมคะมันยังข้าวอยู่เลยเพราะว่าเรียนมันจะไม่สุกหมาตอนเขาตัดมันตัดเป็นเรียนไม่สุกมา กลิ่นมันก็เลยจะไม่แดง โอ้ยโอ้ยลม คำมาคริสฮะ เบ้ กินเรียนเลยลุงมี่ไม่ทานข้าวแขนะคะมิ้น แกว่ามิ้นไม่ได้กลิ่นนี่ กินหมดแล้วไปถุมให้เมียนะคะ <laughs> ลุงมี่บอกว่ามิ้นนะคะตื้อไปถุมให้เจ้ยเลย เดี๋ยวไปข้าวในบ้านกันค่ะ